นี่ค่ะ ทุกคนกลับมาพบกับน้องบิเดียบ้านทุ่งทิวลิปอีกแล้วนะคะโอ้ยบิเดีย วันนี้กิฟก็จะพาทุกคนไปเที่ยวที่เขื่อนลำปาวนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวรอแม่ตัดผักก่อนจ้ะเพราะว่าไอ้เพื่อนบ้านเขาสั่งผักค่ะ สั่ง เอ้ย สั่งผักกับแม่จะแม่ต้องรีบตัดให้เขาค่ะ ผักบุ้งกับผักกาดเนี่ยค่ะ ก็นี่แหละค่ะบ้านใกล้ๆกันเนาะสั่งกัน ฮะเดี๋ยววันนี้เราพาคุณลุงคุณป้าไปเที่ยวเขื่อนลำปาวไหมคะ นี่แหละจ้ะขับรถไปไม่ไกลค่ะ ประมาณสิบสิบห้านาทีนี่แหละจ้ะก็ถึง เดี๋ยวรอแม่ตัดผักก่อนค่ะ เดี๋ยวกิ๊บก็จะพาทุกคนไปเที่ยวเขื่อนลำปาวค่ะ นี่ค่ะ ถึงแล้วจ้ะเขื่อนลำปาวค่ะ แป๊บเดียวค่ะ นี่สันเขื่อนจ้ะโน่น ยาวไปยันโน่นเลยจ้ะ นี่เนาะ Ja, links af, Schat. Ze kom hier. Kom bij ons. นี่จ้ะเนาะสันเขื่อน เดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูเขื่อนจ้ะ นี่ค่ะ เราจอดรถเรียบร้อยแล้วจ้ะ นี่เป็น ที่ชมวิวค่ะ ของเขื่อนลำปาวค่ะ นี่เนาะเขาก็มีที่จอดรถจ้ะ ตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวกิ๊บก็จะพาทุกคนขึ้นไปชมวิวเขื่อนลำปาวเลยค่ะ นี่ค่ะเป็นป้ายเขื่อนลำปาวจ้ะ นี่ก็เป็นบรรยากาศค่ะ ตอนสี่โมงเย็นค่ะ ที่เขื่อนลำปาวค่ะ นี่ค่ะเสาร์อาทิตย์คนก็จะมานั่งพักผ่อนกันค่ะ หรือไม่ก็วันธรรมดาก็มาจ้ะ แต่ส่วนมากวันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมาเนาะมาเยอะค่ะ อันนี้ก็อยู่ใกล้บ้านกิฟค่ะ เวลากิฟมากิฟก็ต้องมาเขื่อนลำปาวจ้ะไม่ได้มาสามปีแล้วค่ะนี่ นี่คนเต็มเลยจ้ะตรงโน้นก็มีร้านอาหารค่ะ ตรงโน้น เห็นแม่บอกว่ามีหมูกระทะขายด้วยค่ะกิฟไม่รู้ว่ามีหรือเปล่า โอ้ยบิเดียไปนั่งละ <laughs> อุ้ยสวยจังเลยบิเดีย โมเอ๋โอ้ยบิเดียชอบเลยจ้ะนน <laughs> โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวพาคุณลุงคุณป้ามาเที่ยวเขื่อนลำปาวเนี่ย เนี่ยจ้ะไอ้นี่ก็เหมือนกับเป็นทะเลน้ำจืดเนาะของจังหวัดกาฬสินธุ์เลยค่ะ นี่ช่วงเทศกาลปีใหม่สงกรานต์ค่ะ ก็มีคนมาเที่ยวเยอะมากเลยค่ะ แม่กิฟก็เป็นแม่ค้าจะมาขายของเหมือนกันค่ะ แต่ช่วงนี้แม่ไม่ได้มาจ้ะเนาะแต่ถ้าเป็นช่วงเทศกาลแม่ก็จะมาใช่ไหมคะ โอ้ย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่จ้ะแม่กิฟก็จะมาขายของแบบนี้แหละค่ะนี่
ค่ะ ขายที่หลักคือกันนี่ล่ะ
แต่ว่าแม่ไม่ได้มาจ้ะวันนี้หลานมาเนาะโอ้ยคุณป้าขายดีไหมคะ
เออก็พอได้ขายอยู่ล่ะลูกโอ้ยจะแม่นดีใจเนาะ
เออ จ้ะ โอ้ยสวัสดีแล้วค่ะเออถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งก่อนว่าเขื่อนลำปาวห้องงามปานใด
ลูกเต้าได้มาหา ค่ะ ค่ะ จ้ะ
สวยเนาะ อู้นถ้าเดินถ้าเดินไปเนาะ <laughs> ถ้านั่งเรือไปตรงนู้นจะเป็นสวนสะออนจ้ะนนที่เป็นเขียวๆตรงนู้นจ้ะนี่จะเป็นสวนสะออนค่ะ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของกาฬสินธุ์อีกที่หนึ่งจ้ะ จะเป็นจะมีพวกสัตว์ค่ะ พวกลิงพวกสัตว์ให้เด็กๆดูเนาะบิเดียก็มา
ได้ลูกสาวหลานสาว
บิเดียเอาอะไรคะ
ไม่หนีเจ้า
นี่จะซื้อไข่ช่วยแม่ก่อนค่ะ อันนี้เพื่อนแม่ค่ะ นี่เพื่อนแม่กิฟนะคะ มาขายของด้วยกันจ้ะ นี่จ้ะแม่กิฟก็มาขายแบบนี้แหละจ้ะแต่ว่าวันนี้ไม่ได้มา ร้านมาค่ะ ปกติก็ช่วงเทศกาลก็มา
หลานมาส้มเสยหลาน
<laughs> เอ้ยนี่ บิเดียเอาอะไรลูก นี่ยายซื้อนี่ โอ้ย
เอาหนูไปไปบอกยายสันเถาก็ได้
บิเดียสนุกไหมคะ บิเดีย โอ้ยสนุกอ่ะเปล่า อายุ สนุกไหมคะ โอ้ยบิเดียชอบมากเลยเจนี่ โอ้ยไม่สนใจเลย พอหรือยัง
Moet je bij papa zitten.
นั่งกับป๊าป๊าไป
Hop.
<laughs> บิเดียเขาแต่งตัวสวยมากเลยค่ะเขามาเที่ยวเขื่อนจ้าวันนี้ <laughs> เลือกชุดเองเลยค่ะวันนี้ <laughs> โอ้ย ไป
Hoppakee.
เดี๋ยวกิ๊บก็จะ พาทุกคนไปดูหาดดอกเกตค่ะ ก็จะอยู่อีกที่หนึ่งเนาะอ่ะบิเดียพาคุณลุงคุณป้าไปดูหาดดอกเกตปะ นี่ค่ะถึงแล้วค่ะหาดดอกเกตจ้ะ จะพาโรเบิร์ตกับน้องบิเดียมาว่ายน้ำค่ะ โอ้ยพี่เขาตัดหญ้าจ้ะนนเสียงดังมากเลย <laughs> นี่จ้ะ ก็ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งของ นี่แหละค่ะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ก็อยู่เขื่อนลำปาวนี่แหละค่ะเนาะ <laughs> โรเบิร์ตสวยมากเลย <laughs> ไป โน่นตรงโน้นก็จะมี หลวงพ่อเจ็ดกษัตริย์ค่ะตรงโน้นนะคะ เป็นพระพุทธรูปนะคะ ตั้งเอาไว้เพื่อเป็นสิริมงคลของเขื่อนลำปาวนะคะเดี๋ยวกี้โอ้โหน้ำเยอะมากเลยจ้ะ นี่ก็เป็นทางลงค่ะ ทางลงไปหาดอกเกดจ้ะเนาะ นี่แหละค่ะบรรยากาศ บรรยากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ ตอนนี้สี่โมงห้าโมงเย็นนี่อากาศดีมากเลยค่ะอุ้ยน้ำขึ้นเยอะเลยจ้ะ โอ้ยไปแล้วบิเดียบิเดียจะอยากว่ายน้ำละ นี่ก็จะมีร้านค้าขายของค่ะ ที่นี่เนาะ โอ้ย แม่กิฟก็มาขายของที่นี่เหมือนกันจ้ะส่วนมากแม่กิฟจะมาอยู่ที่นี่แหละจ้ะเวลามาขายของเนาะจะมีเพื่อนเยอะมากเลยค่ะ นี่เขาก็จะมีพวก banana boat นะคะ นี่ banana boat ก็เอาไว้ให้คนเช่า โอ้ย เจอคนสวยละ <laughs> นี่ค่ะก็จะมีร้านขายของให้คนมาเที่ยวพักผ่อนนะคะ
ไปดูโบ๊ทโบ๊ทโบ๊ท
นี่ โอ้ยแม่แต้วสวัสดีค่ะ
โอ้จ้าป้า
โอ้ย
ลูกสาวแม่ มาเมื่อไหร่
สวยไหม ฮะ
มาเมื่อไหร่
มาได้เป็นอาทิตย์แล้ว
เด้อ
เออ
โอ้
นี่เอาหลานมาฝากนี่
จำไม่
ขายของดีหรือเปล่า
ไม่ได้เลยสักกลุ่มหนึ่งวันนี้
ไม่มีเลยเหรอ
จ้าเงียบมากเลย
โอ้ยถ่ายคลิปนะเนี่ยเอ้ย
เอ้า
<laughs> บิเดียเห็นไหมโน่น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  banana boat ไปแล้วจ้ะ นี่ค่ะหาดดอกเกดค่ะ บรรยากาศจ้ะ โอ้ย วันนี้ไม่ค่อยมีคนเลยค่ะ น้ำเต็มเลย <laughs> น้ำท่วมจ้ะ มีแต่แม่ค้าค่ะวันนี้เนาะ นี่แม่ค้าจ้ะเพื่อนแม่กิฟค่ะนี่ นี่จ้ะโอ้น้ำเต็มเลยค่ะนน ไม่ค่อยมีคนเลยจ้ะเนาะ
จำไม่ได้จริงๆมันนานๆ
มันไม่มีไอ้นี่จ้ะไม่มีที่ว่ายน้ำค่ะ
อย่างนี้เราก็ปล่อย
นี่ โอ้ยท่วมจ้ะนี่ นี่เป็นโซฟาค่ะ ก็เอาไว้เช่าเนาะ เจตสกีค่ะ โอ้ยนี่จ้ะปกติน้ำไม่ได้ขึ้นมาถึงตรงนี้นะคะ จะมีหาดทรายจ้ะ แต่ว่าช่วงนี้เนาะ เออฝนตกค่ะ มาแล้วพี่เดีย <laughs> โอ้ยกิ๊บไม่รู้จะเดินไปทางไหนจ้ะมันเดินไปไม่ได้ค่ะ เพราะว่ามันน้ำท่วมไปหมดเลยค่ะ
คนละจังหวัดนะ
ไปละ <laughs> โอ้ย แต่ม่วนแท้เนาะ โอ้ยกิ๊บก็อยากนั่งอยู่จ้ะแต่ว่า มันเย็นแล้วจ้ะ ไปละ บิเดียจะไปเล่นน้ำกับป๊าป๊าแล้วค่ะ ไปลูกไป ไป
นี่ลงนี่เลย
ไปลงตรงโน้นเลยกับป๊าป๊าเลยค่ะ
ลงตรงนี้
กิ๊บไม่ไหวจ้ะ ไป ไปเลย
เย็งไปแล้วไปที่นี่
<laughs> ฮะ
จะยิงจะยิง
เย็นจ้ะ
จะยิงโอ
ไป
้
เดี๋ยวไปดูบิเดียว่ายน้ำก่อนค่ะ จะเป็นยังไงบ๊ายบายบิเดียเพียวพเซีย เออ โอ้ย banana boat มาอีกแล้ว banana boat มาอีกแล้ว
ถ่ายแล้วลูกตอนเทน่ะเนาะ
เออ เดี๋ยวเขาจะเทแล้วจ้ะ โอ้ โอ้ เท โอ้ยเทแล้วดูโน่นจ้ะโอ้โอ้โอ้ย นี่ <laughs> บิเดียสนุกหรือเปล่า โอ้ยเย็นไหม
เนี่ย
อุ้ยอุ้ยมาจ้ะ <laughs> เย็นหรือเปล่า เก้าปะปะ
Nee, valt mee.
โอ้แม่ อุ้ย
ไปไป
มันนะ โอ้โอ้ โอ้ยไม่ขึ้นแล้วทีนี้ติดใจแล้วแม่ เมื่อคืนดอกไม้แต้วเอ้ย เออเล่นอยู่งี้แหละบิเดียน่ะนะ
เล่นอย่างนี้แหละวันนี้
เออไม่ไปไหนละ
ชอบน้ำใช่ไหม
โอ้ยชอบมากเลยแม่ จ้ะ
Oh!
โอ้ บิเดีย โอ้ยมันมืดแล้วแป๊บเดียว
ใช่มืดลูกมืดเร็ว
มืดเร็วมากเลย
สว่างช้ามืดเร็วหน้านี้
จ้ะ
จากพฤศจิกาไปเลยล่ะ
หน้าหนาวเนาะบ้านเรา
ใช่ถ้าหน้าหนาวมืดเร็ว
โอ้บิเดีย เย็นไหมบิเดียเย็นไหม มันลึกไหมนี่เราลองลงไปเดินไปดูสิบิเดียเย็นไหมลูก โอ้ยนี่จ้ะน้ำเย็นดีมากเลยค่ะ คุณน่ะคุณน่ะ คุณโจบิเดีย
Zwemmen maar. Kom maar zwemmen.
เล็กอะ โอ้ยบิเดียดีใจได้ว่ายน้ำจ้ะ คุณน่ะคุณน่ะคุณน่ะคะ ดีด บิเดียดีดดีดดีดเอาขาดีดลูก
Kom maar.
โอ้ยอยากกลับบ้านไหมเนาะทีนี้เนาะ
De maan.
นี่ค่ะที่เขื่อนลำปาวก็จะมีโรงแรมนะคะให้นักท่องเที่ยวนะคะมาเช่าค่ะแล้วก็จะเป็น โรงเรียนนะคะเวลามี สัมมนานะคะก็จะมาเช่าโรงแรมเนี่ยค่ะโซนนี้ก็จะเป็นโซนที่พักนะคะของเขื่อนลำปาวค่ะนี่จ้ะ ก็จะยาวไป ตรงโน้นเลยค่ะ นี่จ้ะกิบวิ่งขึ้นมาเมื่อกี้นะคะ <laughs> เขาปิดจ้ะเนาะไม่ให้เดินเข้าไปจากตรงโน้นนี่แหละค่ะก็เป็นวิวค่ะสวยๆ ตอนห้าโมงเย็นค่ะเนาะนี่จ้ะ นี่ยาวไปตรงโน้นค่ะตรงโน้นก็จะเป็นสวนสัตว์ค่ะฝั่งโน้นค่ะ แต่จากกิ๊บก็จะกลับไปแล้วค่ะกลับไปหาบิเดียก่อนจะบิเดียกำลังว่ายน้ำอยู่จ้ะเนาะ ฮะไปอาบน้ำมาเป็นยังไงคะสนุกไหมคะ <laughs> นี่จะพากันสั่งเบียร์ค่ะมาดื่มเนาะตอนนี้ก็จะหกโมงเย็นแล้วค่ะกิ๊บก็สั่งเครื่องดื่มมาให้นี่แหละค่ะให้เพื่อนแม่ดื่มจ้ะเหล้าขาว
Waar is Loco?
เหล้าขาวแม่แต้วเอาไปแล้ว <laughs> แล้วก็นี่เราจะเบียร์เนาะเอา น้ำโค้กค่ะมาดื่มเนาะเดี๋ยวก็สักพักก็จะพากันกลับบ้านแล้วจ้ะเดี๋ยวดื่มก่อนเนาะ เนี่ยน้องบิเดียก็พุ่งขึ้นมาจะไม่อยากจะขึ้นเราจะน้ำร้องไห้เลย <laughs> เออ
น่ารักที่สุดเลยลูกสาว
ให้โรเบิร์ตดื่มเบียร์ก่อนจ้ะแล้วก็จะพากันกลับบ้านจ้ะ ตอนนี้หนึ่งทุ่มจ้ะพากันมาจากหาดดอกเกดแล้วค่ะ ก็เลยพากันมาสั่งหมูกระทะค่ะ กินที่นี่แหละค่ะ จุดชมวิวเขื่อนลำปาวค่ะ นี่ หมูกระทะแล้วก็สั่งกับข้าวมาจ้ะเนาะนี่กำลังพากันย่างเลยค่ะ โน่นจะวิวตอนกลางคืนจ้ะตรงโน้นยุงเยอะค่ะ ก็เลยพากันมานั่งตรงนี้จ้ะ นี่ กับข้าวมาแล้วค่ะ นี่ข้าวผัดจะให้บิเดียเนาะ
ข้าวผัดบ่เนี่ย
จ้ะ ข้าวผัด
นี่บ่ ของบีเดีย
ของน้องบิเดีย บิเดียเอาข้าวผัดไปเลยค่ะ นี่ของโรเบิร์ตจ้ะผัดผักใส่กุ้งค่ะนี่ เอ๊ะของน้องบิเดีย เอ๊ะบิเดียอยากกินแล้วลูกอ่ะเอาไปเลยให้หมดเลย มันร้อนอยู่ <laughs> รอก่อนนะคะ
Papa even proeven.
ขอตะเกียบหน่อยค่ะ เดี๋ยวตะเกียบจะไปจิ้มนะคะอ่าเอามาให้มาม่าก่อน น้องบิเดียเอาซ้อนเอาช้อนไปลูกอ่ะ นี่ค่ะ ช้อนไปค่ะ นี่ให้ป๊าป๊าตักให้อยู่ข้าว ผัด
Beetje heet nog.
เออ โอ้นี่กำลังพากันไอ้นี่แหละจ้ะพ่อกับแม่กินหมูกระทะค่ะ น้องชายกิ๊บไม่มาด้วยค่ะ ชวนก็ไม่มาจ้ะ อืม เอาเอากับลูกแล้วแล้ว อ้าม โอ้ย
Voorzichtig, voorzichtig. <laughs> Voorzichtig, schat.
เอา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  เอา
Auw.
จ้ะ
Het is nog een beetje warm. Hapje? Weet je?
อ้ำลูกอ้ำ
Happy? Um.
เอาร้อนร้อนร้อนเอาฮอตป่ะป่ะ
Um.
<laughs> เอ๊ะเป็นวะ
Auw.
โอ้ไม่ร้อนหรอกบิ เดีย
Even wachten.
อืม